สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเอ่ย นี่เลยรัฐสภานะคะ มาทำอะไร อย่างที่คนหลายคนรู้กันดีนะคะว่า ตอนนี้รถท่านรองสภามาแรงมากนะคะ รถหมออ๋องของเรานะคะ ทางโชว์รูมข้าวก็เลย มีการ แต่งรถคันนี้ขึ้นมานะคะ บอกเลยว่า เป็น FC ของจริงนะคะ FC ของแท้ข้าวก็เป็น FC นะคะด้อมส้มเช่นกันนะคะ ดูเสื้อดูฮับปีของข้าวเลยนะคะอ่ะ เลยจะพามารีวิวคันนี้สำหรับคันนี้นะคะ เป็นการแต่งเหมือนรถท่านรองประธานสภานั่นเองนะคะ สวยมากๆนะคะ ชื่อรุ่นน้องเลยนะคะ ท่านรองประธานสภา อ่ะ มาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างอย่างที่คนเห็นกันดีนะคะ ก็เป็นงานแรปสติกเกอร์สีส้ม นะคะ มีจุดยืนค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะคะ ตัวข้าวเองนะ <laughs> แล้วก็แหลกหลังคาอันนี้นะคะเหมือนแบบบอกเลยว่าใช้งานได้จริงเหมือนกันที่เหมือนที่เราแบบว่าแบก ประชาชนไว้นั่นเอง ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า ใส่ไปเลย100 กิโลขนของได้นี่นะคะ ไม่มีแบบว่า ขยับเขยื้อน อ่ะ ก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์รอบคันแบบนี้ สวยไหมคะทุกคน ทำไมถึงแม้แต่แบบ รองประธานสภายังใช้ทำไมอ่ะทำไมถึงใช้อ่ะ 1. ประหยัด 2. คุ้มค่าคุ้มราคา ใช้ไปไม่เป็นภาระของลูกค้าแน่นอน เพราะน้องผ่อนถูกมากๆนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับเกียร์ธรรมดาเนาะแต่อันนี้เป็นเกียร์ออโต้คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นก็แต่งตามภาพใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,000 บาท ได้ตามนี้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,187 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ ใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามข้าวได้นะคะ วันนี้ก็ขอ มาเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีสวยมากๆนะคะ เหมาะมากๆที่นี่สวยดีค่ะ แต่ก็ แดดแรงมากนะคะแดดประเทศไทยเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ หมุนทำไมก่อน โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจรถนะคะ ก็สามารถสอบถามข้าวได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไป สวัสดีค่ะ